สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพบพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ ไก่ต้มน้ำปลาเอาน่องกับอีหยังมันก็จ้านี่
น่องน่องกับสะโพกบ่จ้า
จ้าแม่น
ตัวนี้เนาะน่องติดสะโพกอันนี้น่องจ้ะ
แม่น น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเอาเองจ้ะพี่น้องจ้าบ่ได้ตำได้จ้ะปั่นแต่บ่มีวิธีทำเฮ็ดให้พี่น้องกินได้อั่น มันยังอยู่ในตู้พี่น้อง บ่พี่หวานกลับมาละ
ผักหวาน มาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆนำกัน บื้ยน่องพี่น้องจ้าโอ้ยฮ้อนจ้ะแม่
ฮ้อน
ฮ้อนอีกแล้วพี่น้องจ้า ปาดโถพี่น้อง จ้ะ
เสียบๆเลยยั่วฮ้อนเด้อเป่าก่อนเด้อ
จุ่มจิ้ม มันฮ้อนนะจ้ะพี่น้อง อืม จิ้มแซ่บๆจ้ะ เนี่ย อืม ไม่เห็นแซ่บๆอืมยังไงป้อนเจีย มาใกล้ๆ
อีกินโลด
ให้ใกล้มา
อืม
อืม
อืม เจียนกินแล้วพี่น้อง อืม
ก็หมักมาแล้วจ้ะอ่อนๆ
อืม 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 ลิปสติกมื้อนี้บ่ค่อยติดปากพี่น้อง อืม ติดสะโพกมันบ่จ้ะ อืม อืม
หัวเสียบ เปื่อยเสียบนี่ เปื่อยเปื่อย
บ่กินครับ
กินตอนไหนเป็น
อืม โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอดจ้ะ แซ่บ อืม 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 อืม
ยอดไหมแม่
แซ่บอะ อืม เป็นไง โอ้
ห่วยห่วย
อืม โอ้หอนหอนหอน ไก่ต้มน้ำปลา อืม
โอ้
อืม อืม
ดูอ่อนเสียบๆ ก๊อบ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 อีกอ่อนจ้ะ อืม อ่อน
มาได้มาจีพี่น้อง สู้ไหมคะ
อืม อ่านี่ผมเรียกว่า
อืม
อืม อู้
น้ำจิ้มซีฟู้ดโอบขาไก่ขาน่องขานี่ไหมจ้ะ
สุดยอดพี่น้อง น้ำเพิ่นเนาะ กินบ่หมดดอกพี่น้องจ้ะ
มาแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฝากช่องของแม่เพ็ญ Channel นี่ด้วยจ้าพี่น้องจ้าฝากพี่ฝากน้องบอกพ่อแม่ ไว้จักสองนี่จ้าพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า
ขอบคุณค่ะ